สวัสดีครับทุกๆคนคลิปนี้นะครับก็จะตามบอสบอยไปอัปเดตนะครับโรงแรม The Boss Green Hotel ที่จังหวัดมหาสารคามที่บอสบอยมีโปรเจกต์เพิ่มนั่นก็คือ นะครับทำอะไรเอ่ยนะครับนั่นก็คือทำ ห้องสัมมนานะครับบ้านเราเรียกง่ายๆก็คือทั้งห้องประชุมนะครับหรือว่า อะไรต่างๆเพื่อที่จะได้จัดประชุมนะครับมีหน่วยงานต่างๆสามารถที่จะจัดสัมมนาจัดประชุมนะครับหรือว่าแม้กระทั่งจัดงานนะครับงานมงคลหรืองานอะไรต่างๆก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่ The Boss Green ได้นะครับแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆซึ่งบอสบอยนะครับก็พูดไว้เบื้องต้นก็น่าจะประมาณสักเดือนกุมภาก็อาจจะเสร็จสิ้นนะครับแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ในส่วนของห้องสัมมนาแล้วก็คาเฟ่นะครับบอสบอยก็เลยพามาอัปเดตนะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องราวต่างๆถึงการเกิดขึ้นของโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็วางแผนไว้ในอนาคต สำหรับ The Boss Green นะครับที่จะ ไปในทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวลองไปฟังจากบอสบอยนะครับ
มาลองเดอร์คาเฟ่สวยคาเฟ่แบบเราต้องไปลองใช่ครับ สายเช็คอินนี้ต้องมาลองที่นี่นะฮะ จะมีมุมถ่ายรูปเยอะนะครับภายใน บริเวณของ The Boss Green Hotel เดี๋ยวถ้ามีตังค์ถ้าเก็บตังค์ได้นะครับก็จะปรับแบบรูปแบบอาคารให้มัน balance กันนะครับให้มาในแนวแบบ ยุโรปอาจจะทำเสาแล้วก็ทำบัว ให้มันได้กลิ่นความมียุโรปบ้าง <laughs> มันเป็นงานไอเดียที่แบบว่าผสมคือนึกอะไรก็ทำไปเลย บ่ได้แบบว่า คือเราก็ดูไปเรื่อยๆครับเบื้องหน้างานไปเรื่อยๆครับจินตนาการแบบมันจะออกมายังไงอะไรประมาณนี้ครับ วิศวกะ โอ้ยต้นกล้วยด่างผู้จัดการมีง่ายได้บ่นี่หึ ทันปิดวงไหมคะ น่าจะทันครับผมนี่แหละในราวๆเดือนกุมภาอาจจะอยู่ในช่วง14กุมภา หรือเปล่านะครับต้องติดตาม แต่ท่านปิดวงครับผมท่านปิดวงแน่นอนครับ เราอาจจะมีแบบจัด meeting เลยอันดับแรกประเดิม ให้ FC เลยมา ชมเชยมาสนับสนุน จัด meeting ที่พักอาหารแล้วก็คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตใน ห้องประชุม เฮา ครับ พวกสีพวกอะไรก็จะปรับอีกอยู่นะครับผมอันนี้ก็ยังคือยังบ่ทันได้ทาสีแต่งานตรงนี้ครับงานห้องประชุมคือผู้รับเหมาละเอียดมากแล้วก็สะอาด หน้างานแบบหน้างานเพิ่นสะอาดแห้งครับ หน้างานของผู้รับเหมาสะอาดแล้วก็เนียบทุกอย่างตรงตามสเปคที่ ตามสัญญา นะครับ งานปูนงานเหล็กอีหยังนี่โอเคสวยงามครับผม ครับ แต่ตัวอาคารห้องพักก็จะมีปัญหาเรื่องของ ระบบน้ำเสียน้ำดีแต่เราก็จะ ปรับปรุง นะครับรอปรับปรุง ตอนที่ ลงห้องหอประชุมใกล้เสร็จนะครับเราก็จะปรับปรุงในส่วนของอาคารห้องพักด้วยนะครับแล้วก็จะ แกรนด์โอเพนนิ่งอีกรอบหนึ่ง งามงามมีความรู้สึกละ มีความรู้สึกแล้ว <laughs> คุณแอนเพิ่นว่าเป็นสิไปเรียนเฮ็ดขนมเค้กมา โทรหากันเด้อ โทรหาอรดีกัน โทรให้เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นสิได้เห็น ตรงคาเฟ่ ถึงไหนแล้วครับ ฮัลโหล
เข้าน้ำที่
ถึงไหนแล้ว ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อกำลังไลฟ์สดเขาว่าจะบอกตัวเองมาดูไลฟ์สดเพื่อที่จะดู ตรงนี้
โอเค
ไกลความจริงเขามาละ ค่ะ
เลย
คาเฟ่แกเขาปรับอย่างนี้ให้แล้ว ปรับ ตรงรูปทรงหน้าต่างแล้วก็จะใส่บัวเอาบัวมาติด ดูไลฟ์สดก็ได้
ครับ
ครับผม นี่ครับห้องประชุมฝ้าเราก็จะทำเป็นแบบ slope ขึ้นไปนะฮะให้ดูสูงโปร่ง นะครับตรงนี้จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยครับทุกท่านกระจกแล้วก็ตัดโค้งนะครับ โค้งให้มันมีอารมณ์แบบยุโรปนะฮะ โค้งแบบอารมณ์ยุโรปเป็นตะวันตกแน่ ผสมกับโมเดิร์นตาม แบบหรือตามความชอบของเจ้าของโรงแรม อาจจะไม่ใช่แบบยุโรปจ๋านะครับ ต้นไม้ก็จะจัดสวนเป็นแบบยุโรปครับ จัดสวนแบบยุโรป กระจกนี้จะเป็นกระจกนิรภัยแล้วก็กันแสง UV นะครับทั้งข้างบนข้างล่าง ก็จะปลูกต้นไม้ให้ดูแบบสูงๆหน่อย ตอนนี้งานก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยค่อยจะเป็นงานสวนเข้ามานะครับ ก็กำลังพอดีครับกระทัดรัดแบบพอดีงาม ก็ถือว่าเป็นโรงแรม ถ้าในจังหวัดมหาสารคามก็จะจัดอยู่ในกลุ่มโรงแรม ขนาดกลางนะครับ มันก็พอดีกับการดูแล แล้วก็การบริหารจัดการของเราด้วยที่ไม่ต้อง เหนื่อยมากแล้วก็ ลูกค้ามาพักเราก็จะได้ดูแลแบบทั่วถึงนะฮะ42 ห้องพักนะครับ ตรงนี้ก็จะจัดสวนใหม่นะครับจัดสวนให้มัน balance กันกับ ทาง จัดสวนให้มัน balance กันครับ กับทางเดินที่จะมาคาเฟ่มาโรงแรม บอกต่อหน่อยแบบว่าใครมาพักสารคามมาทำธุระสารคามมาพักที่นี่นะครับ ห้องอาจจะ ถ้าจะบอกว่ากับที่อื่นก็จะแพงกว่านิดหน่อย นิดนึงนะฮะคือ พี่ก้อยสวัสดีครับคือห้องพักราคาที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ
850
850อันนี้คือรวมอาหารหรือเปล่า
ไม่รวมไม่รวม
850 950นะครับแล้วก็มีห้องใหญ่ที่นอน3เตียง
1,200
1,200 บาทนะฮะซึ่งปกติแถวนี้ก็สิอยู่ราคา500-600นะครับแต่เราคิดว่าเรา มันมีบางอย่างที่จัดเป็นพิเศษหน่อยซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายให้พวกเรา นะครับในการ service ดูแล นะทั้งบรรยากาศทั้งเครื่องนอนทั้ง ทำเลที่ตั้งด้วยนะครับก็ไม่ได้ห่างจากมหาวิทยาลัย นะครับ อยู่ติดมหาวิทยาลัยเลยนะครับติดรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ติดรั้วมมส.เลยครับผม
เคยมีครูที่เป็น
ก็ฝากนะครับแฟนๆท่านไหนที่เดินทางนะครับมาที่จังหวัดมหาสารคามก็อยากที่จะไปพักผ่อนแบบสบายๆชิลๆนะครับที่ The Boss Green Hotel โรงแรมของบอสบอยซอแอนที่ตั้งอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่แถวมอใหม่นะครับมมสใครที่เดินทางไปก่อนจะถึงบ้านบอสบอยนะครับบ้านโนนสแบงเนี่ยเส้นไปทางบ้านโนนสแบงนะครับก็จะอยู่ขวามือก็จะเห็นป้ายนะครับอย่างชัดเจนนะครับโรงแรม The Boss Green ก็สามารถที่จะไปพักผ่อนได้นะครับใครมาทำธุระนะครับมาเที่ยวจังหวัดมหาสารคามก็ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันแล้วก็ปีหน้านะครับที่บอสบอยบอกไว้นั่นก็คือก็จะมีห้องสัมมนาหอประชุมนะครับรองรับการจัดสัมมนาการจัดประชุมต่างๆของหน่วยงานนะครับหรือว่าเป็นงานมงคลอะไรต่างๆก็สามารถที่จะใช้บริการ The Boss Green ได้นะครับแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะครับน่ารักน่ารักให้กับทุกคนได้ ชิมนะครับได้ลองรสชาติของเครื่องดื่มนะครับในคาเฟ่ The Boss Green นะครับก็ฝากทุกคนไปด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือข่าวสารมาอัปเดตให้กับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินได้ทราบกันนะครับ